ต่อกันอีกที่หนึ่งภารกิจที่ต่อเนื่องกันค่ะทางภริยานายกรัฐมนตรีนำคณะกรรมการคณะคู่สมรสคณะรัฐมนตรี ปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดเชียงรายค่ะโดยได้พบกับผู้ประกอบการ OTOP ที่อำเภอพานด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะแพทย์หญิงภักพิไลทวีสินภริยานายกรัฐมนตรีนำคณะกรรมการคณะคู่สมรสคณะรัฐมนตรีเข้ากราบนมัสการพระไพศาลประชาธรวิหรือว่าหลวงพ่อพบโชคเจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้งที่วัดห้วยปลากั้งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโดยมีนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนางสุภาเพ็ญสิริมาศประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับในการนี้คณะได้ถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระอาจารย์พบโชคและหารือด้านการดำเนินงานของโรงพยาบาลห้วยปลากั้งเพื่อสังคมพร้อมได้เยี่ยมชมสถาปัตยกรรมของวัดห้วยปลากั้งที่มีความโดดเด่นเรื่องการผสมผสานในด้านสถาปัตยกรรม
จากนั้นคณะได้ออกเดินทางไปวัดร้องหลอดตำบลเมืองพานอำเภอพานจังหวัดเชียงรายเพื่อพบปะกับผู้ประกอบการและเยี่ยมชมและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของอำเภอพานโดยมีนายวุฒิกรคำมาในอำเภอพานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยอำเภอพานและประชาชนให้การต้อนรับเป็นจำนวนมากและแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอ
จากนั้นคณะกรรมการคณะคู่สมรสคณะรัฐมนตรีได้ถวายเครื่องราชสักการะพระธาตุจอมเวียงเมืองพานและถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระครูพิสารสังวรคุณเจ้าอาวาสวัดร้องหลอดและพบปะหัวหน้าส่วนราชการและมวลชนที่มาต้อนรับค่ะ
ครับก็บรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นนะครับและการลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็